กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆ FC นะครับนักสะสมมือเก่าและมือใหม่นะครับทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้นะครับและอย่าลืมกดติดตามไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็จะมีเหรียญนะครับในช่วงสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับที่จะมาประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับของรัชกาลที่ 5 นะครับผมจะขึ้นภาพไว้ให้ด้านนี้นะเพื่อความสะดวกสบายในการ รับชมนั่นเองนะครับ แล้วก็ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆมีตัวอย่างให้ดูแล้วครับ เราดูกันที่ด้านหลังอย่างเดียวเลย ด้านหลังเลย คำว่าด้านหลังนะครับ เพื่อนๆสังเกตตรงที่บริเวณด้านล่างของเหรียญนะครับ มันก็จะมี ข้อความคำว่า 1 บาทใช่ไหมครับ ทีนี้นะครับเหรียญนี้นะครับมันก็จะมีเหรียญแบบที่มีรอสออยู่ด้วย แล้วก็เหรียญแบบที่ไม่มีรอสอมีรอสอก็คือใต้ข้อความคำว่า 1 บาทเนี่ยมันจะมีรอสอเขียนว่ารอสอ121รอสอ122แล้วก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งเหรียญแบบนี้นะครับ ในกลุ่มนักสะสมณตอนนี้นะครับ มีมูลค่านะครับ แล้วก็มีราคานะครับ ซึ่งผมรับซื้อให้นะครับสำหรับเหรียญที่ ไม่มีรอสอนะครับเหรียญที่ไม่มีรอสอเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ 400 ถึง 1,000 บาทนะครับ เอาก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญด้วย ส่วนเหรียญที่มีรอสอนะครับ ราคาก็จะขึ้นไปตั้งแต่ 6 700 หรือ 800นะครับก็แล้วแต่นะครับสภาพของเหรียญกันด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆมีเนี่ยมีเหรียญแบบที่ผมขึ้นภาพไว้ให้นะครับหน้าตรงนี้นะครับ ดูนะครับพลิกด้านหน้าด้านหลังดูเข้ามาขายได้ยังไงก็ได้เงินได้ราคาแน่นอนนะครับ ได้ตังค์ใช้แน่นอน เพราะว่าเหรียญแบบนี้นะครับมีกลุ่มมีเพจต่างๆต่างๆนานานะครับ รับซื้อเหรียญแบบนี้อยู่นะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็มีกลุ่มลูกค้าที่รับซื้อเหรียญแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าใครมีแล้วต้องการจะขายนะครับเพื่อนๆ FC นะครับ แล้วถ้าใครมีนะครับเหรียญ1 บาทนะครับในช่วงสมัยรัชกาลที่ 5 แล้วต้องการขายกับไอช่องเบนซ์เหรียญไทยนะครับ เพื่อนๆนะครับ FC นะครับนี่ช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook เบนซ์เหรียญไทยนะครับ แต่ถ้าจะให้สะดวกสบายนะครับแล้วให้ผมเนี่ย ตอบกลับข้อความไวๆแนะนำให้แอดไลน์ตรงนี้มานะครับ ทิ้งไว้ให้ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยนะครับ ทิ้งไว้ให้ตรงนี้เลยช่องทางการติดต่อ ถ้าเพื่อนๆสะดวกทางช่องทางใดเพื่อนๆก็ส่งภาพเข้ามาประเมินราคากับทางช่องเราได้นะครับ ซึ่งนะครับเรารับซื้อให้จริงนะครับ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะพอใจกับราคานี้ไหมเพราะว่านะครับต้องแจ้งกันตามตรงนะครับว่าราคาอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ว่าทางช่องเนี่ยได้กำไรไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับเหรียญที่ เป็นรอสอหนึ่งรอสอนะครับ ของในช่วงสมัยรัชกาลที่ 5ไม่ต้องกลัวครับแน่นอนนะว่าเรารับซื้อมานะครับ เรารับซื้อมานะครับ เราก็ นำไปปล่อยขายได้กำไรต่อนะครับ ซึ่งเพื่อนๆน่ะถ้า ไม่รู้ว่าจะขายให้ใครนะครับ แนะนำให้ขายให้กับช่องเบนซ์เหรียญไทยนะครับ รับซื้อให้จริงนะครับสำหรับเหรียญที่เราประกาศรับซื้อนะก็คือเหรียญ1 บาทนะครับในช่วงสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ แบบที่มีรอสอแล้วก็แบบที่ไม่มีรอสอนะครับยังไงก็ได้เงินใช้แน่นอนนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการใช้เงินด่วนนะครับ ก็แนะนำนะครับให้แอดไลน์ผมเข้ามาได้เลยผมทิ้งแอดไลน์แอดไว้ให้นะครับ ซึ่งแอดเข้ามาได้นะครับแอดเข้ามาแล้วก็ส่งภาพเข้ามาเลยนะครับ ไม่ต้องสวัสดีกันก็ได้นะครับ คือแอดไลน์ปุ๊บส่งภาพเข้ามาเลยเดี๋ยวผมถ้าผมรับซื้อเนี่ย ผมจะตอบกลับทันทีเลยนะครับ แล้วก็นะครับโอเคสำหรับข้อมูลอัปเดตนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มีแค่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ ขอคนละไลค์นะครับ คนละแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรานะครับ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ต่อๆไปนะครับ แล้วก็เราจะได้นะครับ ลงคลิปอัปเดตเหรียญที่เราซื้อนะครับ จากทางเพื่อนๆกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อนะครับ เผื่อว่าวันใดวันหนึ่งนะครับ ถ้าเราประกาศรับซื้อเหรียญแล้วเพื่อนๆมีนะครับ เพื่อนๆกดติดตามไว้นะครับ ก็จะได้ไม่พลาดนะครับ ในการซื้อขายเหรียญกับทางช่องเรานั่นเองนะครับ วันนี้เราก็ต้องขอตัวจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ